หลังจากที่นักเรียนนะครับได้เรียนรู้เรื่องการสร้างกล่องไม้ขีดไฟไปแล้วนะครับ ต่อมานี่คือข้อสอบนะครับที่นักเรียนจะต้องอ ทำการทดสอบกับครูในอาทิตย์ต่อไปนะครับก็คือการนำ ความรู้ที่ได้จากการสร้างกล่องไม้ขีดไฟนะครับ มาทำการสร้าง ชิ้นงานนะครับบานเลื่อนนะครับ ก็คือการสร้างลิ้นชักนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีความเหมือนและความแตกต่าง นะครับ กับการสร้างไม้ขีดไฟนะครับ เดี๋ยวนักเรียนมาเรียนรู้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะนักเรียนเข้าโปรแกรมก่อนนะครับ เปิดโปรแกรม Pro Desktop นะครับ นะ จากนั้นนักเรียน ก็ทำการ สร้างงานใหม่ขึ้นมานะครับ เมื่อกี้เราได้สร้างกล่องนอกกับกล่องในไว้แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียกใช้งานกล่องนอกกับกล่องในนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นนะครับ ความแตกต่างระหว่างกล่องไม้ขีดไฟ นะฮะกับลิ้นชักก็คือ ไอตัวลิ้นชักเนี่ยจะต้องมีที่จับนะฮะของตัวลิ้นชักด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างที่จับของตัวลิ้นชักก่อนนะครับ วิธีการนะครับ ให้นักเรียนเปิดนะครับกล่องในขึ้นมาก่อน เปิดกล่องในนะครับ กล่องใน เปิดกล่องในเข้ามานะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะสร้างนะครับที่จับนะฮะกล่องในนะครับ โดยในที่นี้ครูขอใช้เครื่องมือง่ายๆนะครับ ก็คือ เครื่องมือพาเลทที่อยู่ด้านล่างนะครับ พวกนี้นะครับ ถ้านักเรียนคนไหนนะครับยัง ไม่มีเครื่องมือพวกนี้นะครับ นักเรียนสามารถไปเอาได้จากเมนู Tool นะครับ และเลือก Palette ได้นะครับ ตัวนี้ครูขอใช้ Palette หมายเลขสามนะครับ นักเรียนสังเกตว่าจะมีปุ่มต่างๆให้เลือกนะครับ ครูจะใช้ ปุ่มตัวนี้นะครับ วิธีการใช้นักเรียนก็สามารถลากเข้าไปวางได้เลยนะครับ ลากเข้าไปวางนะครับ ก็จะเกิด ปุ่มนี้ขึ้นมานะครับ นักเรียนก็สามารถ กำหนดขนาดมันนะครับ ก็คือย่อ ย่อ นักเรียนสามารถกดเมาส์กดคีย์บอร์ดเลื่อนได้นะครับ ตรงนี้ยาวเกินไปนักเรียนสามารถขยับเข้ามาได้นะครับ ก็จะได้ นักเรียนก็จะได้ลิ้นชักที่มีที่จับแล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถ เซฟนะครับไปที่ไฟล์แล้วเลือกเซฟนะเซฟทับไปเลยก็ได้นะครับเซฟทับไปเลยเพราะว่า นะตอนนี้เราได้ลิ้นชักแล้วนะครับ ก็ เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการสร้างลิ้นชัก ที่จับลิ้นชักครับ ก็ปิดไปนะครับ จากนั้นขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ก็คือเราจะทำการสร้างลิ้นชักละนะครับ อันดับแรกนะครับสร้างงานใหม่ขึ้นมา จากนั้นนักเรียนไปที่เมนู Assembly นะครับ เลือก Add Component และนักเรียนเอากล่องนอกเข้ามา นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ จับ ลากมาวางทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็กด Fix Component เพื่อไม่ให้มันขยับนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือ เราจะ add กล่องนอกเข้ามาอีกนะครับซึ่งแตกต่างจากการสร้างกล่องไม้ขีดไฟนะครับ ตอนนี้เราจะสร้าง ลิ้นชักก็คือสร้างตัวลิ้นสร้างตัว ตัวด้านนอกของลิ้นชักก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะสาธิตนะครับ อันดับแรกนักเรียนเลือกเมนูเลือกด้านก่อนนะครับ เพื่อจัดให้ ด้านต่างๆของ รูปสี่เหลี่ยมทั้งสองเท่ากันนะครับ โดยวิธีการเลือกด้านนะครับ ด้านนี้นะครับ นะกดชิปค้างไว้นะครับ แล้วเลือกด้านนี้นะครับ ทำให้สองด้านนี้เท่ากันนะครับ ใช้เมนู Assembly เลือก Align นะครับนักเรียนสังเกตว่ามันด้านข้างที่เรา select ไว้จะเท่ากันนะครับ แต่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้ายังไม่เท่านะครับ นักเรียนก็สามารถเลือกได้อีกนะครับ ก็คือเลือกด้านนี้นะครับ กดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ เลือกด้านนี้ แล้วเลือก Assembly เลือก Align เหมือนกันนะครับ นักเรียนสังเกตว่าตอนนี้เนี่ย อของเราเท่ากันหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือการประกบชิ้นงานนะครับ ก็คือประกบชิ้นงานสองชิ้นให้ ให้ติดกันนะครับ วิธีการก็เลือกเมนูเลือกด้านนะครับ แล้วเลือกด้านบนนะครับ ด้านบนนี้ สลับลงมานะครับ แล้วเลือก ด้านบนด้านล่างของตัวข้างบนนะครับ กดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ เราใช้คำสั่งนะครับ assembly เลือกคำสั่ง match นักเรียนสังเกตว่า ไอตัวลิ้นชักนะไอตัวกล่องนอกของลิ้นชักของเราจะประกบ กันเข้ามานะครับ เป็น สองชั้นนะครับ นักเรียนก็สามารถ add นะครับกล่องนอกเข้ามาอีกนะครับ นักเรียนสามารถ add กล่องนอกเข้ามาอีกนะครับ เป็นชิ้นที่สามนะนักเรียนก็จับ จากนั้นก็ทำตามขั้นตอนเดิมนะครับ ก็คือ อ จัดให้ด้านข้างเท่ากันนะครับนะก็คือ เลือก assembly เลือก align นะฮะ ขั้นตอนต่อมาก็คือจัดด้านหน้าให้เท่ากันนะครับ เลือก assembly เลือก align ตอนนี้เท่ากันแล้วนะครับ ก็ทำการประกบชิ้นงานนะครับ โดยที่การเลือกด้านบนนะครับ กับด้าน ล่างของข้างบนนะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง assembly เลือก match นะครับ ตอนนี้นะฮะสังเกตว่าเราจะได้ลิ้นชักเข้ามาสามลิ้นชักนะครับ ต่อมานะครับครูจะสาธิตวิธีการนำนะฮะลิ้นชัก นะก็คือกล่องในนั่นเองเข้ามาใช้งานนะครับ นักเรียน ก็ไปที่เมนู assembly นะครับ เลือก add component นะครับ และเลือกกล่องในนะครับ ซึ่งจะสังเกตว่ากล่องในของเราได้สร้างที่จับไว้แล้วนะครับ วิธีการนะครับก็ ทำเหมือนการสร้างไม้ขีดไฟนะครับ ก็คือเลือกด้านก่อนนะครับ ด้านนี้อ่าด้านนี้นะครับ แล้วก็นักเรียนก็เลือกตามใจนะครับว่านักเรียนจะใส่เข้าไปชั้นไหนก่อน ตอนนี้ครู ขอใส่ชั้นบนสุดก่อนนะครับ ก็คือเลือกด้านนี้กดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ และใช้คำสั่ง assembly เลือก match นะครับ เลือก match จากนั้นก็ใช้คำสั่งเลือกเส้นนะครับ เลือกเส้น เส้นนี้นะครับ นะครับ แล้วก็เลือกเส้นนี้ นะครับ แล้วใช้คำสั่ง center นะครับ assembly center นะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ย <coughs> ลิ้นชักเราพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็ใช้คำสั่ง select part ตรงนี้นะครับ คลิก ที่ ลิ้นชักแล้วจับลิ้นชักเลื่อนเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ลิ้นชัก หนึ่งชั้นนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็เหมือนขั้นตอน เมื่อกี้นะครับ ก็คือเรา ก็ add นะครับ กล่องในเข้ามาอีกนะครับ เพราะในที่นี้ เรามีอยู่สามชั้นด้วยกันนะครับ เรามีสามชั้นด้วยกัน ก็คือเราต้อง add กล่อง กล่องในมาสาม สามตัวนะครับ ก็คือ add ใช้คำสั่ง match เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการเลือกเส้น เส้นนี้นะครับ นะครับ ถ้านักเรียนไม่ถนัดนักเรียนสามารถกลับด้านมาด้านนี้ได้นะครับ เลือกเส้นนี้ แล้วก็ใช้คำสั่ง center นะครับ เราก็จะได้ ลิ้นชักตัวที่สองนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ก็จับลิ้นชักเลื่อนเข้าไป ต่อมาสุดท้ายก็คือการ สร้างลิ้นชัก นะครับ ชั้นสุดท้ายนะครับ ก็คือชั้นที่สาม ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็เลือกด้านนี้นะครับ เราเลือกด้านนี้ อย่าลืมว่านักเรียนจะต้อง กดแป้นชิปค้างไว้ด้วยนะครับ ใช้คำสั่ง match เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เลือกเส้นนะครับ เส้นนี้นะครับ แล้วก็ เส้นนี้นะครับ ก็ใช้คำสั่ง center นะครับ ตอนนี้เนี่ยลิ้นชักเราก็พร้อมใช้งาน สาม ลิ้นชักนะครับ มีที่จับ ขนาดของลิ้นชัก ก็เท่ากันนะครับ นะฮะ สังเกตว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องการสร้าง กล่องไม้ขีดไฟมาก่อนนะครับ ก็คือพอเราสร้างลิ้นชักเราก็แค่ นำกล่องไม้ขีดไฟหลายๆกล่องมารวมกันนะครับ มาซ้อนๆกันนะครับ เราก็จะได้ลิ้นชักนะครับ นะครับ งานนะครับที่นักเรียนจะต้องส่งครูนะครับ ก็คือการสร้างโมเดล ลิ้นชักนะครับ ซึ่งในที่นี้ครูขอ เป็นโมเดลสี่ สี่ชั้นขึ้นไปนะครับ กับ การสอบการสร้างลิ้นชักนะครับ แบบนี้นะครับ ครูขอ สาม ชั้นขึ้นไปนะครับ ซึ่ง ถ้าเราเจอกันอาทิตย์หน้าเรา ก็จะได้สอบนะครับ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดนะครับ การทำงานตรงนี้ไปไปใช้ได้นะครับ สำหรับนักเรียนคนไหนนะครับ ถ้าอยากได้คะแนนเยอะนะครับ นักเรียนสามารถ นำนะครับ สิ่งของมาวางไว้ในลิ้นชักนะครับ ก็คือ เราก็ต้องเอาไปวางในขั้นตอนการสร้างกล่องในนะครับ การสร้างกล่องในนะครับ ก็ ในการสร้าง ลิ้นชักนะครับหลายชั้นนะครับ ก็ นักเรียนจะเห็นว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ นักเรียนสามารถนะครับดาวน์โหลดงานชิ้นนี้นะครับ ไปเก็บไว้ในคอมแล้วก็ ศึกษานะครับก่อนที่จะมาสอบได้นะครับ ขอให้นักเรียนโชคดีในการสอบ